One Day Trip วันนี้จะพาไปที่ Kawagoe เมืองเก่า Little Edo สไตล์ชิคๆเที่ยวแบบ One Day Trip ได้เลยจากสนามบินนาริตะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปนิปโปริ
นิปโปลีครับ
กันนะคะ Kawagoe เป็นเมืองเก่านั่งรถสามต่อ แต่ว่าเราค่อยๆไปกันทีละต่อวันนี้นั่งเป็น เค เซ สกายไลน์สี่สิบนาทีก็จะไปถึงนิปโปริ
อืม
และจะไปทางไหนก็ไปกันต่อ
ข้อควรรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการนั่งเคเซนะคะ นั่งง่ายระบุที่นั่งชัดเจนจากสนามบินได้เลยนะคะ ที่นั่งปรับเบาะได้จากที่จับตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นที่พักตั๋วแบบนี้เลย อันนี้หลายๆคนก็คงรู้แล้วเนาะว่าจะเอาตั๋วมาวางตรงนี้ได้นะคะ แต่ต้องระวังหายด้วยนะ ระหว่างทางที่เรานั่งไปนิปโปรินะคะ ก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้เลย รอบที่เราไปมีเจ้าหน้าที่มาทำแบบสอบถามด้วย แล้วก็ได้โปสการ์ดมาสองใบด้วยค่ะอ๋อแล้วก็ได้ปากกาฟรีด้วยนะสำหรับคนที่เที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยต้องนั่งรถไฟหลายต่อ ค่อยๆนั่งไปทีละต่อค่ะ เพราะว่ารถไฟเขาค่อนข้างชัดเจน ถ้าเกิดรู้สึกงงสามารถถามเจ้าหน้าที่ที่สถานีรถไฟได้ทุกคนเลยนะคะ พอถึงสถานีรถไฟแล้วถ้ายังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งรีบหยอดบัตรนะ เพราะมันค่อนข้างมีหลายช่องนะคะ เดี๋ยวหยอดผิดแล้วจะออกไม่ได้ค่ะ นั่งมา สี่สิบ นาทีจากสนามบินเราก็จะถึงที่สถานีนิปโปริ เดี๋ยวจากสถานีนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะต่อรถไฟ เจ อาร์ ยามาโนเตะไลน์ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งไปลงที่สถานี Ikebukuro นะคะเป็นต่อที่สองค่ะ ระหว่างเปลี่ยนสถานีถ้าเกิดไม่ได้มีบัตร ไอ ซี นะคะ ให้ใช้เหรียญหยอดได้เลยจะได้ละลายเหรียญไปด้วย พอไปถึงที่สถานี Ikebukuro แล้วนะคะ เราจะเดินไปที่ Tobu Information นะคะ ซึ่งตรงนี้จะบริการนักท่องเที่ยวที่จะไป Kawagoe โดยเฉพาะเลย รอบนี้เราเลือกซื้อตั๋วแบบพรีเมียมนะคะ เพราะว่าจะได้นั่งรถบัสด้วย ได้ตั๋วแล้วเราก็มาเข้ารถไฟกันค่ะ สายนี้เราจะลงที่ Kawagoe เลยนะ ขอวับมาที่ Kawagoe เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เรานั่งรถไฟแล้วก็ต่อรถบัสมาลงเลย เพราะว่าเราไม่อยากเดินไกลถ้าไม่ได้นั่งรถบัสอาจจะต้องเดินจากสถานีรถไฟ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยค่ะ ค่อนข้างไกลมากเลย ที่นี่ก็จะมีของขายเยอะเลยค่ะ
いらっしゃいませ。 Soy sauce one. Okay. えっと、よんひゃく、four hundred. ありがとうございます。はい。Soy sauce one, えー、cup or corn?
อืม
Corn.
โอเค เราก็ลองสั่งนะคะ เพราะเราพูดภาษาอังกฤษ
Thank you. はい、お待たせしました。お、お釣りありがとう。
เรียบร้อยค่ะ ได้มาแล้ว ตอนนี้เราก็เขินๆภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะ เพราะเราก็พูดไม่เก่งใช่ไหม
อืม
ลองมากินกันดู เฮ้ยอร่อยกว่าที่คิดอะมัน
ที่นี่ก็จะเป็นที่เดินเล่นนะคะ มีของกินของขายเต็มไปหมดเลย บรรยากาศก็จะเป็นสไตล์เมืองเก่าเลยนะคะ วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันอาทิตย์พอดีก็เลยจะคนเยอะมากๆเลย สำหรับใครที่อยากได้รูปสวยๆ ก็อาจจะต้องมาวันธรรมดาหรือว่าช่วงเช้าๆนิดนึงนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าดังเรื่องมันนะอร่อย ใครชอบมันก็ลองแวะซื้อดูนะคะ เราก็จะเดินเล่นไปรอบๆเมืองนะคะ สังเกตว่าคนใส่ชุดยูกาตะเต็มเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าร้อนด้วยนะ ที่นี่มีร้านให้เช่าชุดยูกาตะ ชุดกิโมโนเยอะเลยนะคะ ใครชอบก็ลองดูนะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอหอระฆังนะคะ เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย นี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปรอรถเมล์นะคะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้เราก็มาลงป้ายศาลเจ้านะคะ คือโบรชัวร์ที่เนี่ยบอกไว้ครบหมดแล้ว แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะ เราสามารถขึ้นลงรถเมล์ตามป้ายที่โบรชัวร์บอกได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหลงนะ เพียงแต่ว่าอย่าขึ้นบัสผิดสายไม่งั้นเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอนุสรณ์สถานของที่นี่ด้วยนะคะ ก่อนกลับเราก็แวะกินข้าวหน้าปลาไหลที่นี่นะคะ เป็นร้านดังแล้วก็เปิดมานานกว่าร้อยปีแล้ว พอช่วงบ่ายๆเราเที่ยวทั่วแล้วเราก็กลับที่พักนะคะ ใครอยากลองมาก็ลองมาดูนะคะ ไม่ยากเลย